สวัสดีค่ะทุกคนสตีฟ เอมมี่ แล้วก็แม่ผัวแล้วก็เรื่องราวมากมาย EP 4 กลับมาแล้วทุกคนคือต้องขออภัยนะคะ ที่เมื่อวันอังคารไม่ได้โพสต์หนึ่งเลยคือ เป็นเมนช่วงนี้คือแบบไม่มีอารมณ์ในการแต่วิดีโอนี้อาจจะอ่อมๆหน่อยนะเพราะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยมี energy พอเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อวันอังคารเราก็ไปงาน TikTok มาด้วยนะคะทุกคน ขออภัยนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ผิดไหมที่ฉันโกรธอีสตีฟที่มันไม่มาในวันที่ฉันคลอดลูก ขอย้อนกลับไปตอนที่ฉันน่ะใกล้จะคลอดใช่ป่ะอีสตีฟบอกว่ามันอะไม่สามารถมาในวันคลอดของฉันได้มึงเป็นพ่อภาษามึงมาไม่ได้ <laughs> ฮะคือมึงไม่ตื่นเต้นกับลูกมึงขนาดนั้นเหรออีสตีฟ นางบอกว่าเอ้ยแบบช่วงนี้คืองานเยอะมากเลยแบบว่าหยุดไม่ได้แถมมึงยังไปขอกะเพิ่มอีกเดี๋ยวก่อนคือมึงอะหยุดไม่ได้ หรือว่ามึงไม่อยากหยุดคะ ทุกคนช่วงนี้แบบไม่ค่อยมี energy นะ อย่างที่บอกเป็นเมนข้ออ้างของนางแบบว่า เอ้ยแบบเวลาลูกออกมาจะได้แบบมีตังอะไรอย่างเงี้ยไม่ลำบากหรออีควายมึงไม่ต้องค่ะกูมีค่ะ มึงไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีเลยเพิ่งเริ่มทำงานหนักเนี่ยฮะอีสตีฟมึงเป็นคนขี้เกียจอะไรทำไมกูถึงจะไม่รู้จักมึง แล้วนางก็บอกเอ้ย ดีกว่าแบบไปนั่งเสียเวลาไม่ทำอะไร คือมึงเดี๋ยวก่อนคือมึงไปโรงพยาบาลอะคือมึงจะ ขาดรายได้ไปสักกี่บาทเฉียด นางบอกว่าเอ้ยไปนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลนะเสียเวลาเดี๋ยวก่อนคือมึงลูกมึงนะอีดอก ซึ่งแบบอีสตีฟแม่งก็แบบทำงานมันกะเพิ่มกะเพิ่มกะเพิ่มจนแบบว่ามันกลับบ้านมาฉันบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหยุดงานอีอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอะเพิ่มกะเพิ่มกะเพิ่มกะอีนี่มันฉลาดในด้านความชั่ว เพราะว่าเวลาที่มันเพิ่มกะเยอะๆอะคือ ทำให้มันไม่ต้องไป ในวันที่ฉันคลอดคือมึงเลือกที่จะทำงาน แทนที่มึงจะไปกับกูเนี่ยนะมึงลองมาคลอดเองไหมแล้วมึงจะรู้ว่าทำไมกูถึงอยากให้มึงไปอยู่ค่ะ ตอนทำก็ทำด้วยกันแต่ทำไม ตอนเจ็บก็ทิ้งกูไว้คนเดียวฮะ อีสตีฟบอกว่าช่วงนี้หยุดไม่ได้หรอกเพราะว่ามีโปรเจกต์สำคัญหลายกูเชื่อมากมั้งแต่โชคดีนะที่ บอสของอีสตีฟเนี่ยมันแต่งงานกับเพื่อนของฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยบอกว่าสามารถไปสืบค้นมาได้ว่าเอ้ยมันยังไงนะอีสตีฟกูไม่ค่อยเชื่อมึงเลยจริงๆฉันก็เลยโทรไปถามเพื่อนฉันอย่างเงี้ยแล้ว คืออีสตีฟมึงไม่รู้เลยเหรอว่าเพื่อนกูเนี่ยเป็นเมียของบอสมึงอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนฉันก็บอกว่าเอ้ย อันที่จริงอ่ะบอสเขาก็อยากให้อีสตีฟหยุดนะเพราะว่าบอสรู้ว่าฉันกำลังจะแบบคลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าอีสตีฟหยุดอ่ะมันก็ยังสามารถรับเงินได้อยู่แล้วเหตุผลอะไรทำไมมันถึงไม่อยากหยุดแล้วก็ไปกับฉันแต่เลือกที่จะใช้แรงงานในการทำงาน get ปะ ฉันก็แบบบอกบอสไปว่าเอ้าอีสตีฟมันบอกว่ามันอ่ะมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถหยุดงานได้บอสบอกว่าเฮ้ยอีสตีฟไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้นะอ้าวอีสตีฟมึงเตรียมตัวเจอดีได้เลยแล้วบอสก็บอกว่าอีสตีฟเป็นคนขอแบบอยากได้งานเพิ่ม คือปัจจุบันพี่แกไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำไมอีสตีฟถึงอยากทำงานเพิ่ม แทนที่มันจะสามารถแบบหยุดสบายๆได้แล้วก็ได้เงินด้วยเข้าใจปะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าอีสตีฟมันเป็นคน มันก็แบบมาถามฉันว่าเอ้ยทำไมฉันถึงแบบต้องโทรไปหาเจ้านายนางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอ้า ถ้าไม่โทรไปมึงจะรู้ไหมกูคลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะคนอื่นเขายังเป็นห่วงเลยมีมึงนี่แหละ สตีก็มาด่าฉันว่าเออเธอเนี่ยไม่เคารพฉันเลยนะเธอโทรไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่ว่าเอามึงหรือเปล่าที่มึงไม่เคารพกูกูคลอดทั้งทีนะ สตีบอกว่าฉันเสียสละทำงานเพิ่มเพื่อที่จะได้แบบมีเงินมาเยียวยาครอบครัวเดี๋ยวกัน วันเดียวอ่ะมึงจะขาดรายได้ไปสักเท่าไหร่เดี๋ยวกูจ่ายให้มึงเลยก็ได้ พี่ก็แบบเอาจริงๆนะก็รู้สึกผิดนะที่แบบไปก้าวก่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโทรไปอันจริงมันก็เป็นมารยาทที่ไม่ดีแต่ว่า คือฉันก็โกรธอะทำไมมึงถึงแบบมาในวันคลอดของกูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลือกที่จะแบบ ของานเพิ่มอะไรเงี้ยถ้ากูไม่โทรไปถามบอสกูก็จะแบบ ไม่รู้เรื่องนี้เลยพี่ก็แบบเสียใจนะว่าแบบเอ้ยทำไมมึงถึงแบบ ต้องโกหกเขาจะว่าแบบเราเป็นคนท้องมัน emotional เยอะอะไรเงี้ยทำไมอะทำไมต้องโกหกขนาดนี้ทั้งที่บอสมึงก็บอกว่ามึงสามารถหยุดได้แล้วมึงก็ยังมีรายได้เหมือนเดิมคือมึงก็ยังมีตังเอามาเลี้ยงลูกของมึงที่มึงอยากเลี้ยงมากเลี้ยงหนาแต่ไม่อยากไปดูคลอดอะฮะอีสตีฟนี่คือประโยคที่ออกมาจากอีสตีฟว่าแล้วไปทำไมอะไปลูกก็จำไม่ได้หรอก นี่คือ มึงเล่นตลกปะหรือมึงโง่จริงๆหรือมึงควายคือคำเนี้ยมันออกมาจากปากของมึงได้ยังไงเอาจริงๆปะก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะมึงเป็น เข้าใจปะคือมึงเป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามึงจะ ขนาดนี้คือประเด็นคือมึงไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อลูกค่ะมึงไปที่นั่นเพื่อกูค่ะแค่นั้นจบเพื่อแม่ค่ะ ฉันก็แบบร้องไห้เสียใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีสตีฟบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะพยายามแปลว่าไม่ไปค่ะ พยายามแปลว่าไม่ไปอยู่ดี คือมึงทำไมมึงต้องใช้คำว่าไปพยายามอ่ะคือมึงถ้าเมียมึงคลอดแล้วลูกมึงอ่ะคือมันใช้คำว่าพยายามไม่ได้คือมึงจำเป็นต้องไปค่ะ มึงโคตร อีสตีฟ ลูกมึงจะคลอดทั้งคนคือมึงจะไม่ตื่นเต้นใดๆเลย มึงใช้คำว่าพยายามไม่ได้เข้าใจปะคือมึงต้องไปมึงต้องไปเอางี้แล้วกันถ้ามึงไม่ไปก็ไม่ใช่ลูกมึงกันละกันเอางี้นะใครไปก็เป็นลูกคนนั้นกูอาจจะให้ พี่ชายลงไปก็ได้ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะใช้บัตรเจลลี่เหมือนเดิมตัวนี้จะเป็น tint น้ำในรูปแบบเจลลี่ใช้งานง่ายนะคะปกติแล้ว tint เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบน้ำมันใช้งานยากนะคะตัวนี้นะคะกันแดดกันน้ำกันเหงื่อเอ้ยไม่ใช่กันแดดกันน้ำกันเหงื่อนะคะทาทับรองพื้นได้เลยนะคะแล้วก็สีสวยมากนะคะเข้ากับทุกโทนสีผิวนะคะทุกคนแล้วก็แนะนำวิธีการใช้ให้ทาอันนี้ก่อนลง blush เนื้ออื่นนะคะเวลาที่ blush เนื้ออื่นมันหลุดเนี่ยมันก็ยังทิ้ง stain ของตัว tint นี้อยู่เพราะว่าน้องเป็นน้ำแล้วก็ติดทิ้ง stain สีที่ผิวเลยทาแก้มทาปากทาตาได้นะคะตัวนี้คือสีเหมาะกับทุกโทนสีผิวแน่นอนแล้วก็ไม่ละลายไม่พังง่ายไม่ นะคะคือโคตรดีนะคะตัวนี้ได้บ้าที่เราโทรไปหาอุ้ยแล้วสีสวยมากเห็นนะน้องเกลี่ยง่ายด้วยนะไม่เป็นปื้ดนะคะ คืออย่างที่บอกว่า บอสของอีสตีฟบอกว่าอีสตีฟสามารถหยุดงานได้โดยที่ยังได้เงินเดือนเหมือนเดิมเข้าใจปะแสดงว่ามันมาได้อยู่แล้วแหละมันไม่ใช่แบบเอ้ย อาจจะอะไรอย่างเงี้ยคือมึงมาได้อยู่แล้วแล้วมึงก็ไม่ได้ไปอยู่ในโปรเจกต์หาโปรเจกต์เหวที่มึงบอกด้วยเข้าใจปะ คือ love มากอันนี้คือใช้ตลอดนะคะก่อนลงบัตรชนิดอื่นลงบัตรนี้แล้ว น้องจะติดทั้งวันใครสนใจนะคะก็สามารถตามไปสั่งซื้อในนี้ได้เลยนะคะฝากอุดหนุนกันด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจไปตบเอียนเนี่ย คือ2 อาทิตย์หลังจากที่เราคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนั้นเกิดขึ้นนะคะที่ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปคลอดลูกแล้วแล้วตื่นมาฉันก็ช็อกเพราะว่าเห็นอีสตีฟแต่งตัว get ready ไปทำในวันที่กูคลอดเนี่ยนะอีสตีฟสมองฉันก็บอกอีสตีฟว่าอีสตีฟมึงจะไปไหนมึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้ามึงอยากเจอดีกับกูนะลูกมึงจะคลอดเดี๋ยวแล้วมึงจะไปทำงานไปฮะ กูก็รู้ความจริงหมดแล้วค่ะ ไอ้สตีฟบอกเอ้ยเดี๋ยวแม่เธอก็ไปนี่เอางี้แล้วกันเธอใกล้คลอดแล้วเธอก็โทรหาฉันแล้วกันนะหนึ่งเลยคือกูจะโทรได้ยังไงคะอีดอกกูเจ็บท้องขนาดนั้นสองคือมึงต้องเป็นคนขับรถพากูไปอย่างโรแมนติกเข้าใจว่าเหมือนในหนังอะเกาหลีอะ ร้อยวันพันปีมึงหยุดได้แหนทีเอมมี่โหหยุดได้แต่อะไรแค่เนี้ยมึงหยุดไม่ได้ฮะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะทาลิปกลอสช็อกโกแลตอุ้ยของพี่จะหมดแล้วทุกคนล็อตนี้จะเป็นหัวใหญ่นะคะจะไม่ใช่หัวอย่างนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลที่ถูกต้องแล้วน้องวาวมากแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะเลยถึงแม้ว่าน้องอ่ะจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่ว่าเป็นที่รู้จักในคนกลุ่มเล็กๆที่รู้ว่าน้องใช้ดีจริงๆแล้วก็ซื้อซ้ำใครสนใจนะคะก็สามารถตามไปอุดหนุนได้นะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจะได้ทำคลิปยาวๆแบบเป็นชั่วโมงให้ทุกคน <laughs> เอางี้ละกันอีสตีฟคือมึงถ้ามึงอยากไปทำงานมึงก็ไปเหอะแล้วกูจะไม่ยุ่งกับมึง คือจะไม่ยุ่งกับเอิงกูจะไม่โทรกูจะไม่อะไรทีนี้ฉันก็เลยโทรไปหาแม่ฉันแล้วแบบฉันก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย แม่ฉันก็โทรหาซีว่าเอ้ยมึงทำอะไรกูลูกกูเห็นนะสีมันสวยมากแล้วเวลาที่เราทา tint แนะนำนะให้ซื้อคู่กันเวลาที่เราทา tint ไปก่อนแล้วเราทาสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ได้ออกแบบสายฝอเลยมันจะแบบ ชมพูตุ่นน้ำตาลอะไรเงี้ยกะปิฉันก็โทรไป หาสตีฟแล้วบอกเอ้ย มึงทำอะไรลูกกูอะแม่ฉันก็เลยแบบตัดสินใจโทรไปหาแม่สตีฟด้วยทีเนี้ยแหละแม่สตีฟอะ ไปแตกซึ่งแม่สตีฟก็โทรเป็นคนโทรไปด่าอีสตีฟเอาตามตรงคือฉันกับแม่สตีฟอะก็อย่างที่บอกว่าเรามี เป็นอริกันอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่า เขาก็ยังมีจิตสำนึกอะไรเงี้ยเขาก็ยังด่าอีสตีฟว่าเอ้ยทำไมถึงแบบทำกับผู้หญิงแบบนี้อันนี้ก็เป็นครั้งเดียวที่คิดว่าแม่สตีฟอะ ทำถูกต้องคือบอกเลยว่าวีรกรรมอีสตีฟกับอีเอมมี่เนี่ยคือเยอะมากและเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แซ่บมากๆเพราะว่าอีสตีฟอะพาอีเอมมี่ไปงานแต่งพี่สาวมันแทนที่จะ เป็นฉัน เป็นเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องอันดับสองที่ฉันปีแตกแต่อย่างที่บอกว่าฉันมันตัวแม่อยู่แล้ว จะแบบถ้าเขาไม่พาไปฉันจะมานอนแบบว่าร้องไห้อยู่ที่บ้านหรอไม่จ้ากูก็ตามไปเลยฮะเรามันเมียหลวงอยู่แล้ว คือฉันอะรัก คุณพ่อของอีสตีฟมากเพราะว่าเขาเป็นคนดีมากส่วนแม่ก็อย่างที่บอกว่า ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรสักเท่าไหร่แต่คนเดียวอะฉันก็เกลียดแม่อีสตีฟด้วยแต่ว่าคนที่เกลียดที่สุดแล้วแบบเป็นก้างขวางคอเป็นแบบว่า เป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันนะคะก็คืออีเอมมี่ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าอีสตีฟเอมมี่คือเขาเป็นอะไรกันนะคะคือเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอีสตีฟก็เคยยอมรับว่านางสองคนเคยอาราปะกึยกันแค่หนึ่งครั้งแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่ก็เลยหยุดฉันไม่รู้นะพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอ่ะฉันก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงผู้ชายหรือว่ามันอาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะเวลาที่มึงอาราปะกึยกันแล้วมึงจะกลับมาเป็นเพื่อนกันสนิทใจมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คิดว่ากูโง่ขนาดนั้นหรอถ้ากูโง่ขนาดกูไม่ยืนถึงจุดนี้หรอกค่ะสตีฟคือบางครั้งฉันก็แบบว่าจับพวกมันอ่อยกันได้เช่นแบบเอ้ยสตีฟคิดดูสิว่าถ้าเราแบบเอ้ยเป็นแฟนกันเป็นภรรยากันอะไร คือถ้าเขาจะเอามึงเขาเอาไปตั้งนานแล้วค่ะอีเอ็มเม่มึงไม่ต้องมากระแดะอ่อยผัวกูค่ะทุกคนตอนนี้บรรยากาศข้างนอกคือแบบฝนตกคือ ปีนี้ฝนตกแบบ 5-6 เดือนแล้วว่าคือฉันไปเยอรมันมา3รอบฝนที่ไทยก็ยังตกอยู่ทุกวันก็ไม่รู้ว่าอีเอมมี่เป็นโรคอะไรนะทุกครั้งที่มันโสดอ่ะมันก็จะเริ่มมาอ่อยอีสตีฟแบบ แต่ว่าเวลาที่มันมีแฟนอ่ะมันก็จะแบบ friend zone ใส่อีสตีฟซึ่งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้อีสตีฟสับสนหรือฉันก็ยังสับสนด้วยคือมึงเป็นอะไรมึงเป็นไบโพล่าหรอคือฉันคิดว่าหนึ่งเหตุผลที่ทำไมอีสองคนเนี้ยมันถึงจะแบบไม่ได้ลงเอยกันหนึ่งเลยคือที่อีเอมมี่ทำอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ชอบอีสตีฟจริงๆแต่ว่ามันอาจจะกวนประสาทฉันสองมันอาจจะไม่อยากมีเป็นตัวเป็นตนตอนนั้นอะนะสามคือมันก็ยังอยากรักสนุกอยู่การที่มันเข้ามาคุยกับอีสตีฟแล้วก็ออกไปอีสตีฟว่าทำให้ อีสตีฟงงสับสนแล้วก็แบบไม่ได้แบบว่าไปไล่ล่าอีเอมมี่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า แบบมามาหายหายเงี้ย ความรู้สึกอีสตีฟก็แบบอาจจะมามาหายหายพวกมันสองคนก็เลยเว้ยอย่างวะแบบ situationship หรอฮะ เอาจริง ทุกครั้งที่มีอีเอมมี่มาเนี่ยอยู่ในชีวิตพวกเราสองคนนะบอกเลยว่าฉันเหมือนแบบตกระกำลำบากคือแบบชาติที่แล้วฉันไปทำกรรมอะไรมาหรอขออโหสิกรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวรแล้วแบบอีเอมมี่เนี่ยมันก็จะชอบมาแข่งกับฉันว่าเอ้ยใครรู้จักอีสตีฟดีที่สุด คือมึงอายุเท่าไหร่นะคะอีดอกคือมึงทำตัวเหมือนเด็กอะค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่อีเอมมี่ชอบแข่งกับฉันที่สุดก็คือฉันกับอีเอมมี่ใครสนิทกับครอบครัวอีสตีฟมากที่สุด <laughs> ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วอะฉันเป็นลูกสาวอะกัดปากตัวเองฉันเป็นลูกสะใภ้อะค่ะเอี่ยม <laughs> กัดปากตัวเองอะฉันเป็นลูกสะใภ้อะค่ะเอี่ยมไม่คือมึงเป็นใครหรอ เอมมี่คือมึงอย่ามาสำคัญตัวให้มากแถวๆนี้นะ แล้วเอมมี่มันก็จะชอบแบบกวนประสาทเพราะมันคิดว่ามันรู้ว่าแบบไม่มีใครชอบแม่สตีฟว่าแม่สตีฟเป็นไงบอกว่าฉันน่ะเป็นคนโปรดของแม่สตีฟก็แหงอยู่แล้วล่ะคือมึงสองคน เหมือนกันไงก็คบกันโอ้ยแกก็จะกัดปากเจ็บอยู่เลยไงก็คือคนประเภทเดียวกันมักจะคบกับคนประเภทเดียวกันแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยง่ายๆจุดนั้นคือเอมมี่คิดว่ามันอะ เป็นคนในครอบครัวอีสตีฟไปแล้ว มึงถามอีสตีฟก่อนไหม กูคิดว่ามันไม่ได้คิดอะไรกับมึงขนาดนั้นอะซึ่งมันมีอยู่วันหนึ่งคือพี่สาวอีสตีฟมันกำลังจะแต่งงานใช่ปะนางก็เลยส่งการ์ดมาแล้วเขียนว่าถึงสตีฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็คิดว่าพี่สาวมันก็คงจะคิดว่าไม่ต้องส่งให้ฉันหรอกว่าไงก็น่าจะมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือฉันเป็นเมียคือแต่งงานกันแล้ว get feel ปะ ก็คงจะไม่คิดว่าเอมมี่จะไปแทนฉันอะไรอย่างเงี้ย นะก็ไม่ใช่ความผิดของพี่สาวนะทีเนี้ยในการ์ดมันก็มีแค่ชื่ออีสตีฟใช่ปะแล้วก็อีสตีฟอะคือสามารถพาแขกไปได้หนึ่งคนมันก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วคือจะเป็นเมียมันนะเข้าใจไหมคือถูกต้องตามกฎหมายคือมันจะเป็นฉันก็ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ปะแล้วฉันก็คิดอยู่แล้วว่าเออฉันก็จะเป็นต้องไปอยู่แล้ว get feel ไหมพอได้บัตรเชิญมาฉันก็แบบเฮ้ยสตีฟเรามาแบบว่าจัดแจงกันดีกว่าว่าเราจะไปพักที่ไหนเราจะเดินทางไปเพราะว่า งานค่อนข้างไกลจากแบบเมืองของเราอะไรเงี้ย แล้วทุกครั้งที่ฉันพูดเรื่องนี้อีสตีฟก็จะเปลี่ยนหัวข้อฉันก็แบบ อีสตีฟคือมึงเป็นอะไรคือมึงตุกติกนะคือมึงมีพิรุธนะอีสตีฟ ซึ่งมันมีอยู่วันหนึ่งที่ฉันกลับมาบ้านใช่ป่ะฉันก็ได้ยินเสียงอีสตีฟคุยกับคนคนนึงแล้วครับอีสตีฟ คือมันเปิด speaker โหยคนเขาได้ยินกันทั้งตำบลแล้วค่ะให้ทายว่าคนคนนั้นเป็นใครมันมีคนเดียวแหละอีนางมันร้ายเนี่ย อีนางขี้ฉาด้วยมีอยู่คนเดียวแหละคือซื้อไม่ถูก เหลือแค่แหละที่เดาไม่ถูกมีคนเดียวแหละค่ะอีนางมา เยี่ยมไหม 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 ซึ่ง ในบทสนทนาก็คือมันคุยกันเรื่องแบบอีเอ็มเมจะใส่ชุดแต่งงานเอ้ยไม่ใช่จะใส่ชุดอะไรไปงานแต่งงานพี่สาวนางอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบเอ้ยมันอาจจะแบบ เอ็มมี่อาจจะได้การเชิญด้วยนะเลยแบบคุยกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือฉันเป็นคนคิดอะตอนนั้นคือฉัน ยอมรับเลยว่า ในระดับที่นิดนึงนึงนะว่าเอ้ยทำไมถึงยัง คิดในแง่ดีกับอีสองตัวนั้นฉันก็เลยแบบเดินเข้าไปในห้องค่ะจังหวะมันคุยกันแล้วฉันเอ้ยเอ็มเม่ เจอกันที่งานแต่งนะ ฉันสวยกับมึงอยู่แล้วล่ะไม่ต้องแต่งอะไรหรอกสู้กูไม่ได้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะนะแต่งมาก็สู้ไม่ได้ อีสตีฟก็หันมามองฉันที่ฉันพูดว่าเอ้ยดีใจที่ได้เจอที่นะคือฉันไม่ได้รู้สึกดีใจเลยค่ะ แล้วอีเอมมี่ก็รู้มีแต่อีสตีฟนี่แหละที่ไม่รู้พวกเราอะแบบ คือเข้าใจว่าอีสตีฟมันผู้ชายมันไม่ได้คิดอะไรมากเลยมันก็ ด้วยอีกอย่างหนึ่งนี่ว่าเอ้ย เธอก็ได้การ์ดเชิญเหมือนกันหรออีเอมมี่ก็แบบรู้สึกโอ๊ยโล่งใจเพราะว่าตอนแรกอะรู้สึกไม่ดีที่ได้ไปกับเป็นคู่กับอีสตีฟแล้วเธอไม่ได้ไป อ๋อ ตอนนี้ฉันสบายใจแล้วที่เธอได้การ์ดแยกมาอีกหนึ่งใบเธอก็แบบเฮ้ยพวกมึงคุยอะไรกันอะอะไรการ์ดเชิญอีกใบหนึ่งแล้วมึงไปกับอีสตีฟ คือสถานการณ์คือมันเริ่มไม่ดีแหละ เหมือนอีสตีฟรู้ตัวว่ามันถึงคาดแหละ มันถึงคลาดแหละ มันถึงครามันที่จะต้องจากลาโลกนี้ไป รู้ตัวนี่ รีบวางแล้วก็มาเคลียร์ฉันเดี๋ยวนี้ทุกคนมาฟังต่อ EP ต่อไปนะ ตอนนี้คือแบบคือเรื่องนี้มันยาวมากทุกคน แล้วตอนนี้คือ เป็นเมนนะคือแบบไม่มี energy แล้วนะทุกคนก็EP ต่อไปนะคะ สัญญาว่าจะมาโพสต์ในวันเสาร์6โมงเย็นนะคะ ทุกคนก็มารอดูว่าเรื่องราวงานแต่งความวุ่นวายจุดจบมันจะเป็นยังไงนะคะ เจอกัน EP ต่อไปนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากอุดหนุนแบรนด์ของพี่เจษด้วยนะคะ Lost in Love นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด EP ต่อไป แซ่บๆนะคะ รอฟังเรื่องนี้ได้เลย